ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งนะครับ ซึ่งก็จะมีเปิดให้ลงทะเบียนในสำหรับประชาชน สิบหก ตุลา สองห้าหกสาม แล้วก็สำหรับร้านค้าเริ่ม หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสาม เป็นต้นไปนะครับ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการลงทะเบียนสำหรับร้านค้ากันนะครับ ก็เข้าไปก็จะเจอแบบฟอร์มเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งสำหรับร้านค้านะครับ ก็เข้าไปกรอกชื่อเลยครับผมนะครับ ก็เข้าไปกรอกชื่อนะครับ แล้วก็ที่อยู่ชื่อแล้วก็ชื่อผู้ติดต่อนะครับ เลขบัตรประชาชนนะครับ จังหวัดนะครับ จังหวัดก็จะขึ้นมาให้เราก็ไปเลือกนะครับ แล้วก็อำเภอถนน หมายเลขโทรศัพท์ อีเมล มีบัญชีธนาคารกรุงไทยหรือไม่นะครับ เราก็ไปเลือก มีหรือว่าไม่มีนะครับ เสร็จแล้วก็ติ๊กนะครับ ข้าพเจ้าได้อ่านเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการและยินยอมให้ข้อมูลการลงทะเบียนเพื่อสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ หลังจากนั้นเสร็จแล้วก็ลงทะเบียนเลยครับอ่ามันจะขึ้นมาอย่างนี้ครับ ลงทะเบียนสำเร็จ หลังจากนั้นก็เรียบร้อยนะครับ